ครับสวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนทุกคน วันนี้ก็จะมาแนะนำมาดูเหรียญราชินี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรม ราชินี พระนางเจ้าสิริกิติ์พระนาง พระบรมราชินีนาถนะครับ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับผม ดูด้านหลังเหรียญ นี่ครับ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกรอบ สิบสองสิงหาคม นะครับสิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ดนะครับ ดูชัดๆ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะ สิบสองสิงหาคม มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ สิบบาทประเทศไทยนะครับ เลขหนึ่งอยู่ สีเงินเลขศูนย์อยู่ สีทอง นะครับ เหรียญสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถนะครับผม ต่อมาก็มาดูเหรียญที่สองนะครับ เป็นเหรียญเงินนะครับ เหรียญเงิน สมเด็จพระนาง เจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ มาดูด้านหลังเหรียญนะครับผม นี่ครับ เหรียญยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทที่ผมชี้ปากกาชี้นี่นะครับ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ สิบสองสิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ ที่ผมชี้เนี่ยครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ พระ มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด เหรียญ ยี่สิบ บาทนะครับ นี่นะครับ ดูชัดๆ ดูด้านหน้าเหรียญนะครับ ดูหน้าด้านหน้าเหรียญ เหรียญยี่สิบบาท ต่อมาก็มาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับผม นี่นะครับ รัชกาลที่แปด รัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับ รัชกาลที่แปด รัชกาลที่เก้า เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่หายากนะครับผม มาดู ด้านหลังเหรียญนะครับ เหรียญยี่สิบบาทนะครับ นะครับ ยี่สิบบาท ห้าสิบปีสันติภาพนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับผม ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับ